ไปดูกิจกรรมที่ทางจังหวัดนครราชสีมากันบ้างค่ะ มูลนิธิพุทธบารมีร่วมกับเดอะมอลล์โคราชค่ะ จัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันวิสาขบูชา จัดประเพณีกวนข้าวมัทุปายาตค่ะ ที่มณฑลพิธีลานมอพาร์ค บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราช มีการจัดงานส่งเสริมพระพุทธศาสนาค่ะ ตามแนวคิดพุทธบริษัทศรัทธา ศึกษาสืบสานปกป้อง เนื่องในวันวิสาขบูชากับประเพณีกวนข้าวขออภัยค่ะ ประเพณีกวนข้าวมธุปายาสหรือว่าข้าวทิพย์นะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่นางสุชาดาจัดปรุงขึ้น และนำถวายพระพุทธเจ้าก่อนการตรัสรู้ในวันเพ็ญเดือนหกค่ะ โดยมีเหล่าพุทธศาสนิกชนชาวโคราชร่วมงานกว่า ห้าร้อย คนค่ะ
โดยพระครูศรีภาวนาวิกรมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพายัพ พระอารามหลวงได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธี นอกจากนี้ยังมีนายปรีชาลิ้มอัว กรรมการและเลขานุการมูลนิธิพุทธบารมี และเจ้าภาพกวนข้าวทิพย์ทั้งเก้าคณะร่วมประกอบพิธี โดยพระสงฆ์จำนวนเก้ารูปนะคะได้สวดมนต์กระทำพิธีทางพุทธศาสนา ก่อนนำหญิงพรหมจรรย์นุ่งขาวห่มขาวจำนวนยี่สิบเจ็ดคนกวนข้าวมธุปายาตหรือว่าข้าวทิพย์จำนวนเก้ากระทะค่ะ สำหรับวัตถุดิบที่นำมาปรุงข้าวทิพย์นะคะก็จะมีทั้งสิ้นสิบแปดอย่างห้าประเภทรวมใช้วัตถุดิบทั้งสิ้นสามร้อยกิโลกรัมซึ่งข้าวมธุปายาตนะคะสามารถที่จะบรรจุลงถ้วยได้ทั้งหมด เจ็ดพันสองร้อย ถ้วยเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
น้องๆเยาวชนก็มาร่วมกันกวนข้าวทิพย์ด้วยค่ะ
ค่ะ